ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลัดนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพฤษภประจำวันจันทร์ที่ 24 ไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 30 นะครับก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามแล้วตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับก็ต้องบอกว่าในช่วงของสัปดาห์นี้นะครับดาวก็ยังคงไปกองอยู่ในเรือนมรณะสำหรับชาวราศีพฤษภค่อนข้างที่จะมากนะครับนะก็ต้องว่าเป็นหนึ่งในราศีที่ค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังตัวมากเป็นพิเศษเลยนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวพระพุธนะครับณตอนนี้ก็อยู่ในราศีธนูนะ เขาเรียกว่าตกภพมรณะเขาเรียกกระดุมพระมรณะในช่วงของวันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์โอเคภพเรือนนี่ไม่ดี ภพเรือนเนี่ยไม่ดีแต่ว่าฤกษ์ดีก็สามารถประคับประคองนะครับให้การเงินการทองของเราเนี่ยก็ไม่เสียหายมากนะครับก็สามารถที่ยังมีสติในเรื่องของการเงินการทองในลักษณะต่างๆด้วยอิทธิพลของนะครับฤกษ์ที่ให้คุณกับดวงชะตานะแต่ยังไงก็แล้วแต่ดาวพระพุธตกมรณะก็ยังเป็นช่วงที่ตัวของเราเองอาจจะเป็นช่วงที่ ตัดสินใจไวนะครับคำพูดคำจาเอกสารสัญญาช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้ก็เลี่ยงก่อนจะดีกว่านะเอาละนะก็ต้องบอกว่าการเงินก็ไม่สู้ดีนะต้องระมัดระวังไว้นะครับส่วนในเรื่องของความรักดาวพระอังคารเองนะก็ตกภพ มรณะ นะก็มีปัญหากับคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับคนไม่จริงใจเข้ามาในลักษณะต่างๆนะก็อาจจะมีในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งมีปากเสียงกันในลักษณะต่างๆแล้วดาวพระอังคารเองตกภพมรณะเราจะเรียกว่าพินทุบาทตามวิชาโหรดาวพระอังคารเป็นดาวกล้าแรงแข็งขยันพอตกมรณะแล้วก็ทำให้ความกล้าแรงแข็งขยันของเราเนี่ยนะครับคนไม่เกรงกลัวในเรื่องของบารมีบางทีเราทำอะไร มุทะลุก็ไม่ให้คุณกับดวงชะตานะถือว่าเป็นจังหวะที่ไม่ค่อยจะดีนะครับช่วงนี้นะคบหาใครดูใจอะไรกันก็ดูกันไปก่อนนะอย่าเพิ่งตกลงปรงใจกันในลักษณะต่างๆเพราะว่าดาวตกมรณะถือว่าเป็นช่วงที่ไม่ให้คุณกับดวงชะตานะครับแล้วบางท่านนะครับก็ต้องบอกว่าเวลารักใครชอบใครเนี่ยบางครั้งก็จะคิดถึงเขามากในลักษณะประมาณนี้นะเวลาดาวปัตตนิเป็นมรณะแปลว่าถ้าอยู่ห่างไกลกันจะคิดถึงกันในลักษณะต่างๆก็ในเรื่องของความรักยังต้องระมัดระวังอยู่นะครับนะสำหรับคนที่เป็นคู่ครองกันเป็นแฟนกันอะไรประมาณนี้นะครับนะถ้าเกิดว่า เลี่ยงได้ในลักษณะต่างๆก็เลี่ยงบางทีมีปัญหาอะไรกันก็เดินหนีซะนะหรือบางทีก็อาจจะแยกห้องกันอยู่หรือบางคนหนักหน่อยก็อาจจะแยกบ้านกันในช่วงนี้นะคือดาวเดินไม่ค่อยจะดีนะต้องบอกว่าอย่างนี้เลยอย่างที่ผมบอกนะครับแล้วแถมดาวพระศุกร์เองนะครับก็ตกมรณะเช่นกันดาวพระศุกร์ก็เป็นในเรื่องของสุนทรียภาพนะความรู้สึกรวมทั้งตัวเราเองด้วยนะตกมรณะก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่เปราะบางพอสมควรก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนแห่งความร่ำรวยจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าตัวของเราเองเนี่ยนะครับผ่านพ้นในเรื่องของความรู้สึกอะไรตรงนี้ไปนะครับก็สามารถที่จะพลิกฟื้นกลับมาได้นะเดี๋ยวพอดาวย้ายไปมังกรเนี่ยเราก็สามารถที่จะกลับมาพังงานในลักษณะต่างๆได้ช่วงนี้ยังไงต้องระมัดระวังการพิทักษ์ทรัพย์สินเงินทองเงินตาความรู้สึกอะไรต่างๆก็ถือว่าเป็นการช่วยให้เราเองเนี่ยนะครับหนักกลายเป็นเบาในลักษณะต่างๆนะก็ต้องบอกว่าเป็นจุดที่ชาวราศีพฤษภยังคงต้องระมัดระวังในช่วงของตรงนี้นะครับก็การเงินไม่ดีความรักไม่ดีเอาอย่างนี้เนาะแล้วก็เรื่องของการงานโอเคการงานดี เขาเรียกว่ากรรมะมากุมลัคนาก็ยังเป็นช่วงที่งานเยอะงานมากงานดกนะครับนะมีคนเชื่อมั่นในศักยภาพเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานเราในลักษณะต่างๆผมก็ยังมองว่าโอเคนะยังมีการเรื่องของโอกาสต่างๆเกี่ยวเรื่องของการงานต่างๆเนี่ยก็ยังถือว่ายังเป็นจุดที่ยังเป็นจุดแข็งอยู่นะครับสำหรับชาว ราศีพฤษภนะครับลักษณะประมาณนี้แล้วก็ ไม่มีดาวอะไรเข้ามาเล็งอะไรกันประมาณนี้ท่านก็ทำงานท่านเต็มที่นะการงานยังโอเคนะยังดีอยู่เพียงแต่ว่าเรื่องของการเงินให้ระวังการจับจ่ายใช้สอยแล้วก็เรื่องของความรักอะไรยังไงเนี่ยก็ต้องระมัดระวังกันพอสมควรนะยังเป็นจุดที่ไม่ค่อยดีเอาละส่วนที่ต้องระมัดระวัง นะครับดาวเจ้าเรือนอริ นะครับตกมรณะนั่นหมายถึงว่าถ้าตัวเราเองเนี่ยคุมสติเราอยู่ในเรื่องลักษณะต่างๆเวลาตัดสินใจอะไรทำอย่างรอบคอบก็แปลว่าเราอยู่เป็นนะครับรู้ว่าอะไรคือปัญหาเราก็เดินหนีซะเลี่ยงซะเนี่ยอย่างนี้ถือว่าผ่านไม่มีปัญหานะครับส่วนดาวเจ้าเรือนมรณะจริงๆแล้วไปอยู่ที่เรือนการงานนะครับเขาเรียกมรณะกรรมงานก็ส่วนใหญ่แล้วก็เราจะเครียดหรือเรา ทุ่มเทเกี่ยวเรื่องของการงานนะครับบางครั้งก็มากเกินไปนะเลยทำให้อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับในลักษณะ ทำงานจนไม่ได้พักผ่อนลักษณะประมาณนี้นะหรือเป็นช่วงที่เราใช้ความคิดเยอะอะไรเยอะนะเกี่ยวเรื่องของการงานก็ต้องระมัดระวังนะถ้าเกิดรู้สึกว่ามันไม่ไหวก็นอนพักผ่อนหน่อยนะไม่ต้อง หักโหมเยอะเท่าไหร่นะเพราะยังไงผมมองว่า ดาวพฤหัสบดีตอนนี้ท่านเสวยนะครับเทวีฤกษ์ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีแหละนะครับแล้วช่วงนี้ถึงแม้ว่าดาวจะเข้ามรณะก็จริงแต่ว่าดาวเนี่ยมีแค่ดาวพระอังคารเองนะครับที่ท่านเข้า พิษหน้าแค่วันจันทร์นอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรนั่นก็ปกตินะถึงแม้จะเข้ามรณะเยอะแต่ก็อยู่ในฤกษ์ที่ดีเป็นส่วนใหญ่นะครับฤกษ์เสียมีแค่วันจันทร์วันเดียวก็ระวังวันจันทร์ นะหนักๆหน่อยแค่นั้นเองนอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไร นะครับส่วนดาวเจ้าเรือนวินาศก็เหมือนกันนะครับนะวินาศวิ่งเข้ามรณะเนี่ยสังเกตนะฮะว่าชาวราศีพฤษภเองเนี่ย ถ้าอยู่เป็นไม่มีปัญหานะถึงแม้ดาวจะกองในเรือนมรณะมากมายก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าดาวเจ้าเรือนอริก็ตกมรณะวินาศก็ตกมรณะนะก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับถ้าเกิดว่าเราดำเนินชีวิตแบบปกติไม่มีอะไรไม่ประมาทรอบด้านแค่นั้นเองก็ไม่มีปัญหาอะไรนะผมมองว่าอย่างนี้นะแล้วก็เรื่องของเอกสารสัญญายังไงช่วงสัปดาห์นี้งดก่อนก็ดีเหมือนกันนะครับนะเอาละนะครับ ยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขรวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมเกตุแก้วฮินดูทรสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุแก้วฮินดูทาโรต์เดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวขอฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับผู้ที่ชอบนะครับ ภาพมงคลเสริมฮวงจุ้ยต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตกแต่งบ้านตกแต่งโรงแรมนะฮะก็สามารถติดต่อมาที่ร้านต้นทองแกลเลอรี่ได้นะครับตามเบอร์นี้เลยนะครับ 062 947 4428 นะครับผมครับสวัสดีครับ